เห็นไหมคะพอแต่งโปร่งข้างในก็แขนงใน
นี่แต่เป็นเมื่อก่อนพ่อนี่โอ้ยอิลิขี้ขากเก็บหมดละ
เอาออกให้เกลี้ยง
เออโอ้ยเกลี้ยงแขนงไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่สวย
มองมองมองเป็นปรสิต
<laughs> ดูมันรกต้นนะนะ
พอแต่เป็นสมัยก่อนนี่พอเอาออกเลย
ออกเลยออกเลยเกี่ยวเลยไม่ให้เกิดเลย
ค่ะ ค่ะ
คิดว่ามันแย่งอาหารแต่ที่ไหนได้พอมันได้แสงมันก็สร้าง
ค่ะ
มันก็สร้างแล้วเดี๋ยวพอใบชุดนี้เขาแก่ เราก็ตัดเพื่อการกระตุ้น
ใบชุดใหม่ที่แตกนี่ใช่ไหมพ่อแก อ่าเอาใบ
เดี๋ยวพอใบแก่มันก็ดูดี
ค่ะค่ะ
ครับ
ใบแก่ก็ดูดีเนี่ยก็มีร่องรอยของเพลี้ยไก่แจ้
ไก่แจ้เนาะ
อ่า
แล้วก็พวกแมลงปีกแข็งตอนกลางคืนกินมั่ง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พอไม่ซีเรียสเลยเนี่ยเหรอ
ภาพมันมาอย่างเงี้ยพอโอเคแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
พอโอเคแล้วว่าใบใบชุดเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอแก่เขาก็สวยแล้วใบตอนเนี้ยตอนเพสลาเนี่ยเราดูโครงสร้างใบแล้วดูแหว่งไปแต่พอเดี๋ยวพอเป็นใบแก่มันโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดูกลมกลืนเนี่ยอย่างใบเนี้ยอาจารย์เนี่ยตอนที่เขาเป็นใบอ่อนเนี่ยเขาก็คงขี้เหร่พอสมควร
ครับ
แต่เดี๋ยวมันยืดตัวมันขยายตัวมันก็จะดูดี
อ่าอย่างนี้นะพ่อเนาะเนาะ
เออใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะฮะ มันก็ดีขึ้นไหม
โอ้ยถ้าเอาขนาดสวยทุกใบฉีดยาตายเลยนะ เราจะแพ้ยามากเราจะเปลืองต้นทุนมาก
ค่ะ
ครับ
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่ไหวหรอกใครจะสวยเท่าไหร่สวยเธอพอไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาขนาดเนี้ยพอ
คือ สมัยก่อนพ่อก็เคยเป็นต้องสวยเรียบกริบมาก่อนต้องนางงามมาก่อนเหมือนกัน
กิบเลยเออ ใบใหญ่หนาเขียวเข้มดำเป็นมันนี่คือสโลแกนพ่อในอดีต
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนทำให้พ่อมาบอกว่าแบบนี้ก็พอแล้ว
พ่อพ่อไปเห็นชาวสวนบางคนที่เขาแบบไม่ใส่ใจเนี่ยสุดท้ายเขาก็ได้ ดีพอเราก็นะ
ค่ะ
ดีพอเราต้นทุนต่ำดีพอเราต้นเขาไม่อวบจนเกิน ทุเรียนนะถ้าใบไม่เสียเลยอ่ะอย่างที่พ่อพูดเมื่อกี้ ใบไม่เสียด้วยแมลงเนี่ยมันงามเอาไม่ไหวเลยนะ มันจะงามเอาไม่ไหวเลยนะจนกระทั่งกิ่งหักโดนลมโดนอะไรโค่นหมดนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอแต่งไว้ปรีดีนะพอใบมันดีมากๆเนี่ยมันก็กลับมาทึบ
อ่า
มันจะกลับมาทึบ
ก็แน่นทึบอีกนะพ่อเนาะ
อืมมันจะกลับมาทึบ
มันก็กลับมาเรื่องที่เราต้องมาจัดการอีกไงใช่ไหมคะ
เออมันก็วนมามันก็กลับมาในลักษณะที่เดิมคือใบเราทึบอีกพอใบทึบก็ชื้นอีก เนี่ยฟังแล้วเหมือนย้อนแย้งไหม
ฟังแล้วเหมือนย้อนแย้ง
ฟังแล้วเหมือนย้อนแย้งนะ
แต่ มันก็ต้องฟังประสบการณ์ของชาวสวนด้วยว่าแบบไหนที่เขาลดต้นทุนแล้วก็ได้ผลผลิต
เออมันต้องมีรอยขีดข่วนบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติอ่ะ
ครับ
พอกลับมองแบบนี้นะเมื่อก่อนนะพออยู่ในยุคแรกๆผมถ้าใครทำใบทุเรียนสวยเชยนะ แต่ปัจจุบันนี้ใครทำทุเรียนใบสวยใบดีใบใหญ่เกินไปก็เชยนะ ก็เชยนะ
อ่าฮะ
เอาจริง เหมือนกับเราไม่เข้าใจความเป็นธรรมชาติเขาซะเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ คือต้องเข้าใจความเป็นธรรมชาติ
ของเขาที่เขาจะต้องมีศัตรูรบกวนในระดับที่เขาสู้ไหว ถ้าเขาไม่เสียหายเลยเขาจะนำไปสู่การขยายพันธุ์ที่ยาก
อืม
ออกดอกที่ยาก เสียสมดุลถ้าไม่มี ใบไม่เสียซะเลยจะเสียสมดุลคือเราตัดโตก็คือทึบต่อ
ค่ะ
เราตัดโป่งก็คือทึบต่อใบดีเกิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปล่อยปละละเลยจนกระทั่งว่าแมลงกินหมด
แต่ชอบใจนะที่พอบอกว่าถ้าเกิดจะเอาสวยนั่นก็เปลืองต้นทุน สุดท้ายก็แบกทุน
ทำเผื่อคิดเผื่อไว้อีตอนเหลือกิโลหนึ่งสามสี่ห้าสิบ
<laughs> เนาะพ่อเนาะ ตอนนี้อาจจะยังไม่คิดใช่ไหมอ่าต้องฝึกไว้ก่อน
ฝึกฝึกไว้ฝึก ฝึกคุมต้นทุนให้เป็นนะเออ
อ่าซ้อมซ้อม <laughs> ซ้อมทุเรียนราคากิโลละสามสิบสี่สิบบาทค่ะ
เออ
แหมดูทรงพุ่มของพ่อเขาซะก่อนอาจารย์
โปร่งโปร่งเลย
เรามาดูไอ้ต้นข้างในนี่นะที่พ่อว่าว่าต้นหนึ่งพ่อไม่เน้นกิ่งเยอะพ่อเน้นกิ่งน้อยแต่ว่า
จารย์ลองนับสิ
ใช่
มีคุณภาพนี่ต้นนี้อาจารย์นำแพนลองนับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง ห้า สิบหก สิบเจ็ดมีแค่นี้เอง ไม่ถึงยี่สิบกิ่งอะเนาะ
เนี่ยตอนนี้พออยู่ในระหว่างใส่โดโลไมต์เดี๋ยวเราราวสิ้นเดือนต้นเดือนหน้าเนี่ยพอก็จะใส่ปุ๋ยแล้ว
ค่ะ
อ่าเพราะตอนนี้ให้โดโลไมต์เขาเป็นด่างอยู่ไปก่อนก่อนหน้านั้นก็ขี้งัวเห็นไหมยัง
อ่าเนี่ยค่ะหนูเห็น
อ่าขี้งัวสองกระสอบ
สองกระสอบต่อต้นต่อต้น
พอว่าพอว่าตอนนี้รากฝอยพ่อสุเยอะ
นั่นไงพ่อ นี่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  โอ้นี่นี่พี่ยามนี่เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่
เออ
นี่แม่พ่อ
มาแล้วมาแล้วนี่
ค่ะนี่นี่
นี่ไม่ได้เตรียมกันมานะไม่ได้นะ อันนี้แหวกแบบแบบสุ่มๆนะ
<laughs> อันนี้คือ แว็กซ์นี่อ่านี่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 
อ่าเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม อ่าอันนี้ซื้อหน้าดินมาใส่ไงอาจารย์เนี่ยอันนี้มันเป็นดินลูกหลังเนี่ย
อ๋อ ที่พ่อใส่ปีที่แล้วเนาะ
เออใช่นี่แหละ
ค่ะ
เริ่มทำงานแล้ว
จากดินทราย
มันก็จะเผื่อมีประจุไฟฟ้าขึ้นมามั่ง
จับธาตุอาหารไว้บ้าง
โอ้ยไม่ใช่หมดน้อยๆนะใส่หน้าดินอาจารย์
ใช่ไหมพ่อโอ้ดิพ่อดู
ใส่ หมดเยอะนะ
ขึ้นมาเป็นแผงเลยค่ะเนี่ยเนี่ยดูดูดู
ไม่ต้องเรียกรากไม่ต้องหิ้วมีก็
ใช่
ดินนี่แหละ
อ๋อราก
ขี้วัวเนี่ย
ขาวมาด้วยนะ
ขี้วัวอย่างนึง
นี่พ่อใส่ขี้วัวแล้วก็ใส่โดโลไมต์ ขี้วัวสองกระสอบต่อต้น อืม ใบก็อยู่นี่แหละ เป็นปุ๋ย <laughs> เป็นอินทรีย์วัตถุ อืมโอ้โปร่งดีจังเลยพ่อ
เนี่ยสมมติว่ากิ่งเนี้ยเนี่ยอาจารย์เนี่ย ต่อไปเนี่ยมันมันมันตัดปลายมาทีแล้วนึกออกไหมเนี่ยนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอีกกิ่งเนี้ยถ้าปีหน้าพอจะบล็อกโครงสร้างให้มันแคบลงเนี่ยกิ่งเนี้ยโดน
ค่ะ
พอมันเด่นมันพุ่ง
อ๋อ มันพุ่งเนาะพ่อเนาะ
เออมันพุ่งมันกิ่งเนี้ยโดน
คือกิ่งนี้จะโดนก่อนกิ่งอื่นอ่า
เออจะโดนจะโดน
ค่ะก่อน
อย่างเนี้ยก็โดนเนี่ยอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยโดนเนี่ยปีหน้าโดน
มันพุ่ง
ออฟไซด์ ชะลอมันมันคุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันชะลอเพราะแปลงเนี้ยมันปลูกชิด
ค่ะ
ที่มันปลูกชิดเพราะว่าไอ้ร่องที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย มันบังคับ มันบังคับถ้าถ้าเป็นที่ที่ทำต้องมาปฏิรูปใหม่ๆมันก็จะห่างกว่านี้
อ๋อ ค่ะ
รู้เองว่ามันทีแต่ว่ามันมันมาอย่างนี้ก็ต้องเอาอย่างนี้
แต่มันก็ไม่ชนกันนะพ่อพูดถึงนะ
มันคงจะต้องชนราวๆปีที่แปดที่เจ็ดแปดนู่นเนี่ยมีบ้าง
ค่ะ อ่า
แต่เราก็จะบล็อกไอ้พวกนี้เข้ามานี่นี่นี่
นี่ออฟไซด์นี่น้องพอเนาะอ่า
ไซนี่ ถ้าตัดปีหน้านะก็จะตัดอยู่ประมาณนี้ เออเพราะฉะนั้น ปีนี้ก็ไม่เหลาตรงนี้ไม่เหลากิ่งนี้
ค่ะ เราไว้เอาไว้
ต้องเอาไว้ไม่เหลาอะ
อ๋อเพราะว่าเราจะตัด ยอด ตัดปลาย
เนี่ยตัดมาทีแล้วนี่
ไหนต้นนี้เรามาดูหลักการในการ ตัดแต่งกิ่งของพ่อด้วยนะจะเห็นตัวอย่างชัดเจนดีว่าเราว่าพ่อทำยังไงบ้าง
ก็ง่ายๆก็คือถ้ามันซ้อนกันชนิดชนิดว่าบังกันจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์อันนั้นเขาก็ตัดไงพยายามจะทำกิ่งให้มันแบบอย่าให้มันอยู่อย่างนี้ให้มันอยู่อย่างนี้บ้าง
ค่ะ
ให้มันเหลื่อมๆแบบนี้
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสิ
แล้วพ่อก็เน้นเปิดฝั่งนี้ด้วยนะ
ใช่ เน้นด้านตะวันออก
แสงฝั่ง ทางตะวันออกใช่ไหมฮะ
เพราะมันแสงแรกของหนึ่งวันไง
ค่ะ อ่า เห็นไหมพี่ยามเนี่ย ตัดกิ่ง กิ่งใหญ่เนี่ยออกเลยนะสอง จุดเลย กิ่งทางด้านนี้ด้วย
ปีนี้พ่อจะยังไม่ตัดยอดนะแปลงเนี้ย
ครับ
ค่ะ
พี่ยังไม่ตัดยอด เดี๋ยวไปตัดปีหน้า ถ้าตัดยอดดูเหมือน ปริมาณดอกมันจะไม่เคยดี เพราะมันจะบ้าแขนงเพราะแสงมันออก
แสงมันออกเยอะนะพ่อเนาะ
มันได้แสงปั๊บ มันบ้าแขนง
คือจริงๆอ่ะช่องแสงตอนนี้ของพ่อเนี่ยโอเคแล้ว
โอเคแล้ว
เพราะว่าแขนงก็มาเยอะแล้ว
อ่า
แล้วถ้าเราไปตัดยอดอีกนะพ่อเนาะยิ่งแสงลงเต็มเลย
ตึมแล้วทีเนี้ยแขนงเกิดตลอดทั้งปีมันสะสมมันพอมันฟอร์มตาดอกมันก็จะเป็นแขนง
ค่ะ
เพราะแสงมันเข้ามากไป
ค่ะค่ะ หยุดมันก่อน
ก็เกิดอาการเหมือนบ่าแขนงบ่าใบเหมือนที่พ่อเคยว่า
แสงมันออกมากแบบแป้งที่สนามชัยอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พอไปเปิด
เปิดหัวมัน
เปิดหัวมันโอ้แขนงมหาศาล
เพราะนั้นต้องเข้าใจด้วยว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราทำสิ่งนี้
เราจะเสียมากกว่าได้
ค่ะ แล้วที่พ่อบอกว่าพอใบ มันแก่เนี่ย ปลายใบทางฝั่งเนี้ยมันแก่เนี่ย ที่พ่อจะเอาแขนงออกเนี่ย พ่อจะเอาออกทีเดียวหมดเลย ใช่ไหมคะ หรือว่าจะมีเหลือไว้บ้าง
อ๋อถ้าถ้าเป็นชุดกระตุ้นใบชุดหน้าเนี่ยพอเอาออกหมดเลย
อ่าฮะ
เอาออกหมดเลย
ค่ะ
รวมทั้งไอ้พวกนี้คือเอาออกหมดเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นมันจะมีแขนงอีกใช่ไหมพ่อ ค่ะ
มีอีกทีนี้เก็บไว้จนกระทั่ง เอาไว้จนกระทั่งระยะเอ่อเข้าระยะสะสมอาหาร
อ่า ที่พ่อบอกว่าเราต้องเว้นช่วงที่จะเอาแขนงออกอะ เราต้องประเมินอากาศเย็น
ถูก
จะมานะพ่อเนาะ
ถูกถึงค่อยตัด
ใช่ ถึงค่อยตัดแขนงออก
ถึงค่อยตัด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัดไม่เป็นไม่มีไม่มีจังหวะจะโคนนะ
ค่ะ
ตัดอีกอาหารที่จะสะสมมานะมันก็กลับมาเป็นแขนงอีก ตัดตัดตัดแล้วอากาศไม่ช่วยเนี่ย อากาศไม่ช่วยเนี่ยตัดแล้วตัดฟรี
ค่ะ
ตัดแล้วไม่สะสมอ่ะพอมองแขนงตรงนั้นเป็นจุดสำคัญ
ค่ะ มันจะกลาย
ดูพยากรณ์ดูอากาศ
ค่ะ มันจะกลายเป็นว่าถ้าอากาศเราไม่ส่งในเรื่องของการชักนำดอก มันก็จะชักนำใบ
ถูกมันจะชักนำใบ
ไป ค่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะมีแขนงไปอีกเรื่อยๆ การสะสมอาหารในกิ่งมันก็
ถูก
ยิ่งช้าไปอีกนะพ่อเนาะ
ยิ่งช้าไปอีก
ค่ะ
มีการถกเถียงกันเรื่องแขนงครั้งสุดท้ายเยอะมากนะอาจารย์ก็รู้
ใช่ใช่ค่ะพ่อใช่ค่ะ
เออมีการถกเถียงมีมีความเห็นแยกออกเป็นสองอย่างสามอย่างเยอะมากอาจารย์เห็นด้วยกับที่พอไม่เก็บพร่ำเพรื่อแม้อย่างเช่นว่าพี่พอบอกก็ให้ใบให้ปลายให้ใบ
ค่ะ
ด้านปลายที่มันแตกมาให้เขาแก่ แล้วเราเก็บอันนี้ไว้ตัดเพื่อการกระตุ้นใบเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะ มันเป็นเรื่องของ ผู้สร้างกับผู้ใช้อาหาร ถ้าสมมติเราออกตั้งแต่ตอนเนี้ยอย่างที่พ่อว่าเนี่ยผู้ใช้ที่ยังไม่แก่เนี่ย มันก็ไม่มีกำลังในการสร้างเนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันก็จะยังแตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ตัวแขนงในนะพ่อเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อันนี้มันแก่แล้วเนี่ยเราตัดตรงนี้มันก็กระตุ้นส่งเสริมให้ตรงนี้โตดีด้วย
อันเนี้ยเขาก็จะช่วยก่อนเพราะได้แสง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเขาได้แสง
คือ เขาเป็นแขนงอ่ะเขาได้แสงเขาก็
เขาก็เหมือนก็เหมือนพวกเนี้ย
สร้างอาหารได้ ใช่ค่ะ <chuckles>
เออก็เหมือนพวกเนี้ย
ค่ะใช่ค่ะเขาก็เป็นโรงครัวได้เหมือนกัน แล้วจังหวะของเอาแขนงรอบที่สองออกรอบรอบก่อนที่เราจะสะสมอาหารชักนำดอกนะอันนั้นก็สำคัญนะพ่อเนาะ
สำคัญ
ค่ะ
ถ้าว่าอากาศยังยังอยู่อีกไกลยังไม่มีสภาวะอากาศความหย่อมความกดอากาศ สูงเนาะ
ค่ะ
เออเราก็ยังไม่ยุ่ง
ค่ะ
เราก็ยังไม่ตัดเก็บบ่มไว้งั้นแหละ
ค่ะ
บ่มไว้งั้นแหละ
ยังไงพี่ยาม
เยี่ยมครับอาจารย์
อืมชอบชอบมาอยู่ใต้ โคนต้นแล้วอะแสงมันมันโปร่งอะค่ะมองแล้วทรงพุ่มโปร่ง อันนี้ใบพ่อเนี่ย มาสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะเนี่ย
ตอนนี้เหรอพ่อว่าน่าจะอยู่ประมาณหกเจ็ดสิบแล้ว
ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบ ปริมาณนะถ้าแตกเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้น
ทุกต้นเลยอ่า
ค่ะค่ะ ปริมาณในต่อต้นนะนะพ่อเนาะ
ปริมาณต่อต้นน่าจะถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะขนาดกิ่งของพ่อขนาดกิ่งนี่คือใหญ่
ใหญ่อ้วน
ค่ะ
เพราะว่าย้อนหลังกลับไปสองสามปีที่แล้วพ่อก็จะตัดลดกิ่งประธานแบบเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์มาสองสามปีแล้วอาจารย์ก็เห็นสังเกตนะพ่อจะลดกิ่งประธานให้มา
ค่ะ
พอชอบทุเรียนกิ่งน้อยเพราะกิ่งน้อยอย่างที่พูดว่า ประโยชน์มันได้มหาศาลเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะการเรื่องควบคุมเรื่องแมลงแล้วก็ ชาวสวนบอกว่าหลายๆคนมาพูดให้ฟังว่า ตอนไหนกิ่งน้อยตอนนั้นออกดอกดี
อืม
กิ่งน้อยแสงทรงถึงทั่วลำต้นทั่วทรงพุ่ม
ซึ่งเราก็มีแนวคิดอย่างนี้แล้วพอเพื่อนชาวสวนมาพูดขอหูว่าเฮ้ยเดินแนวทางกิ่งน้อยดีกว่า
แต่อย่าลืมว่าอย่างหนึ่งที่พอบอกคือสมมติกิ่งน้อย แสงแดดทรงสูงเนี่ยดูโคนต้นมันเนี่ย
ดอกดกในกิ่งที่น้อยอ่ะพยายามว่าดีไหม
ครับ ครับ
อา
ดอกดกในกิ่งที่น้อยอาจารย์ว่าดีไหม
อา
แต่ถ้าดอกดกในกิ่งที่มาอาจารย์แค่ป้ายดอกแค่ปัดดอกอาจารย์ก็ได้สิบต้นอาจารย์ก็เวียนหัวแล้ว
ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าดอกดกในกิ่งที่น้อยเนี่ย
ค่ะ
จะเดินเข้าไปทำงานก้มนิดเดียวมันก็เดินข้ามได้แล้ว
ค่ะค่ะ
เออ แล้วเนี่ยแล้วยิ่งแล้วพ่อใช้เครื่องช่วยทุนแรงอย่างเช่นรถตัดหญ้าเนี่ยอาจารย์พ่อไม่ต้องมาใช้เครื่องเหวี่ยงเลยนะ
ค่ะ
พ่อเข้าเกี้ยงเลยนะอาจารย์ดูหัวน้ำเนี่ยของพ่อ
ค่ะ
เอาไว้ใกล้ต้นเลย
อา
ถ้าเอาไว้ห่างต้นมันก็เก็บหญ้าไม่หมด
ครับ
ค่ะ กิ่งแรกของพ่อก็อยู่ในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยค่ะ
ทำงานง่ายจริงๆนะพ่อน้องอย่างนี้นะ
ค่ะ
เห็นชัดเจนเลย
โล่งมันโปร่ง ลมมันผ่านอะ
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใบอ่อนขนาดนี้นะเดินเข้ามาเนี่ยโอ้ยทั้งจักจั่นทั้งไก่แจ้เนี่ยยัวเยียไปหมด ใบไม่เคยสวยแต่ปีนี้รู้สึกว่าพ่นยาแล้วตายเกือบเกลี้ยงเลยตายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพอมันทะลุหมดเลยอาจารย์
ยาถึงก็พอนะ
ทะลุหมดเลยถึงถึง
ยาถึง ค่ะ
เนี่ยพอพ่นเนี่ยเนี่ยสองแปลงเนี่ยสองแปลงเนี่ยเดินอย่างดีๆเนี่ยพอเดินไป
ค่ะ
ใช้หกร้อยลิตร
ค่ะ
ทุเรียนร้อยสี่สิบต้นใช้หกร้อยลิตร
อืม
ถือว่าหมดน้อยนะ
หมดน้อยค่ะ
เออหมดน้อย
คือผลแล้วมันได้ทั่วทงพุ่มเลย
ทั่วทรงพุ่ม ค่ะ มันโดนอ่ะ มันไม่มีที่หลบซ่อนอ่ะ ค่ะ
เนี่ยตัดลูกเสร็จแล้วชาวสวนเพื่อนๆชาวสวนก็ปรับสภาพดินไปซื้อโดโลไมต์อ่ะถูกๆกระสอบห้าสิบบาทเอง
ค่ะ
ไม่แพงก็ชาวบ้านเพราะเราใช้เคมีเราใช้ปุ๋ยมาทั้งฤดูกาลห้าหกเดือนเห็นไหม
ค่ะ
เออพอถึงต้นผลเราก็เอาสักครั้งหนึ่งนะมันก็ช่วยปรับสภาพดินเพื่อลดความเน่าของไฟท็อปได้
วิธีการใช้โดไม้ของพ่อเนี่ยพ่อวานยังไงแล้วก็ปริมาณต่อต้นยังไง
ต้นหนึ่งอยู่ประมาณประมาณกิโล
ครับ
อืม
ประมาณกิโลพอประมาณเอา
ค่ะ
<laughs> หมากน้อยพอไม่รู้นะประมาณกิโลนึงหวานกว้างหน่อยนึง
ค่ะ กระสอบหนึ่งที่เขาขายในกี่กิโลพ่อ
ยี่ ยี่ห้าโล
โอ้
ยี่ห้าโล
ก็ได้ยี่สิบห้าต้นนั้น
ต้นละสองบาทแพงไหม
ไม่แพง ไม่แพงค่ะ
ทุเรียนเม็ดเดียว
<laughs>
ก็พอใช้ต้นละกิโลเองนะโดโลไม้นะ
กิโลก็พอ
ทำต่อเนื่องนะพ่อเนาะ ทำทุกปีเนาะ
ทำทุกปีปีละครั้งละครั้งก็พอ
ค่ะ ค่ะ